รู้จักบาต้นนี่แหละครับ
สวัสดีลุงฮะ
รู้จักบาต้นนี่แหละครับ
ดูให้หมดเดี๋ยว
ช่องใหม่ช่องใหม่ครับ
ช่องใหม่ใช่ไหม
นี่นะครับ
FC มาจากไหน
FC มาเยี่ยมนะครับผม
อันนี้ขออนุญาตถ่ายนะครับผม
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์มาต้อนรับหน่อยครับผม
ถ่ายได้แต่ไม่บอกชื่อตำแหน่ง
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ลุงพันธุ์มาต้อนรับหน่อยครับผม
ถ่ายทุกคน
โอ FC บุกมาถึงบ้านเลยครับ
ลุงจิมมี่ ว่าเราเป็นหมดเลยนั่น ผู้หญิงทำไมเรา
นี่นะครับ เพื่อนเพื่อนเอาน้ำมาฝากด้วยลุงพันธุ์
ไทยบ้านนอก
ครับสวัสดีครับ
ให้เดียวกันเด้อสวัสดีค่ะ
นี่ครับเป็นน้ำ5แพ็คนะครับ6แพ็คอ๋อ6แพ็ค
สมทบด้วยนะคะ จิมมี่
อีกแพ็คหนึ่งจะวางอยู่
อ๋อข้างหลัง
ค่ะ อดิศร
โอ้รู้จักหมดเลยนะครับ
จะแล้วกดให้ทุกวันเด้อ
ครับผมครับ
อ๋อจากจังหวัดสกลนครค่ะ
อยู่สกลนี่แหละติดตามไทยบ้านนอกอยู่เด้อให้กำลังใจ
ขอบคุณนะครับให้กำลังใจยูทูบเบอร์เนาะแล้วก็ทางคุณป้าลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณนะครับพี่น้อง FC เนาะ ไปเมืองสกลเท่านี้ระเบิดเนาะ เพิ่นก็เอาน้ำมาต้อนเฮานะครับพี่น้องก็เป็นน้ำจิตน้ำใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับสาธุสาธุนะครับผม ขอให้กุศลผลบุญเนาะอำนวยอวยพรให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกทุกท่านด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุ มักหลายเนาะข้อสุดท้าย
สกลสกล
ทีมงานอย่าง
อยากเล่าไปเลย
ไม่บอกไม่บอก
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อยากว่าพี่เหลือกับพี่น้อง
เรียกว่าพี่ลือกับพี่น้อง
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์เพื่อนเพื่อนอยากไปหาลุงพลอยู่นะไปถ่ายรูป
เลยจะใครรู้ก็ลุงพลแล้วก็
เลือถ่ายรูปกับลุงพลและกับเพื่อนเนาะ นะครับก็ตอนนี้ทางคุณลุงเพิ่นกาสาบปูนอยู่บริเวณข้างหลัง
ไปเยี่ยมชมได้
ไปเยี่ยมยามได้
เข้าไปได้ไหม ได้
ก็เป็น
ว่าเป็นหยัง
ครับผม
เราลูกหลานลุงพล
สาเหตุที่มานี่ด้วยความที่ว่า
ติดตาม
ติดตาม FC FC FC
ใช่ชิดปากแปร
โอ้รู้หมดรู้หมด
อยู่แล้วครับยังบอก
อั
นบ่ว่างไปไหนนะครับผมชิบตับ มาได้ครับกินตับแตงครับ
จังน้อยเนาะว่าพูดคุยธรรมดา
แอนแฟมิลี่
ขอบคุณค่ะ
คนจะออก ที่ดัง
มันจะดัง
ดังแล้วครับตอนนี้
ดังไปทั่วโลกครับตอนนี้ครับ
จะดังนะคะ อนุญาตให้ออกแต่ว่าอันนี้ตัดได้เนอเสียงเนาะไม่ออกชื่อตำแหน่งเนาะ
ครับครับผม เอาตามที่สะดวก
FC มาจากสกลนคร
FC มาเยี่ยม
พลังเงียบ พลังเงียบ พลังเงียบ
FC พลังเงียบพลังเงียบ
ปิดตองหลัง
FC พลังเงียบบุกเซอร์ไพรส์ลุงพันธุ์
รู้จักหมดเลยตามหมดเลยเนี่ยไฮไลท์ก็ถูกเพราะ
ผมบ่าวนุหลานลุงพลครับ
ต้น สีแดงนี่กัปตัน
บ่าว กัปตัน
นี่อดิศรนี่เอ็ม
ครับ
นี่แอน
แอนนี่
นี่ดูให้ทุกวัน
อันนี้โอ้ครับโอ้
โอ้ย
โอ้ยเถ่าโอ้โอ้เลยครับโอ้
โอ้แก่กว่านี้
โอ้ยเถ่า ไปก็
แก่กว่านี้
อันนี้ลุงจิมครับเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้าง
ตามให้ตลอดค่ะให้กำลังใจนะคะอันนั้น
อ้าวพี่เท่าไหร่นี่
พี่ลาวัน
โอ้รู้จักหมดเลย
ตามหมดค่ะตามให้ทุกคนนะคะ
ของจริงของจริง
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะแต่แอนนี่คุ้น
อะไรผู้ใดรอกระมูครับบัดนี้ครับ
พี่ชิดปากแปร
เอ้ย
ไปกินไปเข้านะกินข้าวไป
กินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
กินข้าวกินน้ำครับ
เชิญครับ
มาครับกินกัน
เราเพิ่น
ให้มันจะเดินไปดู
เพิ่นจะไปเยี่ยมชมบ้านลุงพันธุ์
นะคะน้ำมามอบให้นะคะกับ ไทยบ้านนอกนะคะแล้วก็ทีม
เอาลุงพันธุ์นำลุงพันธุ์น
จากชาวบ้านนะครับกันนะครับ เขาไปหาลุงพลนะครับเนาะ
ลุงพันพาไปเยี่ยมลุงพลนะ
ขออนุญาตเดินตามนะครับ
ครับผมก็สวัสดีพี่น้องเราเนาะวันนี้ถ้าพี่น้อง FC
จิมมี่จริงไหม
มาเยี่ยมมายาม
ำลุงจิมลุงจิมลุงจิม
เป็นบ่ว่า
กลางปีกฮะ
ตลอดครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ช่าง
โอ้บุกมาผู้ใหญ่ใจดีนะครับ บุกมาถึงที่นะครับผม
ทีมช่างเรานะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ
ลุงพันธุ์ก็ต้อนรับก่อนนะครับ
แต่เยอะพื้นที่เยอะขับแคบเนี่ยจะหน่อยเด้อ อันนี้ก็เป็นแม่ครัวชาวบ้านนะครับเป็นพี่น้องชุมชนจิตอาสาครับเป็นมาเยี่ยมมายาม นะครับก็ เยอะครับเยอะแคบจะหน่อยเด้อระวังโหตามเพิ่งเด้อ นะครับระวังชนข้างบนเด้อ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยังหล่อเหมือนเดิม
โอ้นี่ครับมาเจอแล้วนะครับผม
โอ้เจอตัวเป็นๆขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เอา เอาโทรศัพท์ให้เลยครับผม
เดี๋ยวเรียนเชิญข้างนอกเลยครับคุณลุงเพราะว่าจะได้กว้าง
เอาหน้าบ้านบ่
ครับผม
โอ้
มาน้องแบมมาถ่ายรูปกับลุงพลเร็ว เราจะได้รู้จัก
โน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 มาถ่ายรูปให้ป้าหน่อย
ครับผม มาถ่ายรูปให้เพื่อนด้วยนะครับผมก็ โอ้อันนี้หม้อเด้อพี่น้องเด้อ เอากล้องลุงพันธุ์ไปทางไหนเลยอีพ่ออีแม่วะ
กล้องลุงพันอยู่นี่
กล้องลุงพันธุ์อยู่ทางไหนน้องผมอยู่กับกัปตันครับสุดยอดเลยครับผม
FC พลังเงียบนะคะ
ครับผม น่ารักมากครับ
FC เงียบ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลุงพลติดตามอยู่นะคะ เออเป็นคนใจบุญนะตลอดด้วย
นี่
FC
น่ารักครับน่ารักมาก
น้ำเหมือนนะ
แสดงว่าเรามีบุญได้มาเจอกันวันนี้
แต่ไม่เปิดตัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พลังเงียบพลังเงียบ
ไม่เปิดตัวนะครับ มาทั้งตัวเลยนะครับ
FC มาจากดาวอังคารครับเอาไม่ให้บอกที่อยู่ไม่ให้บอกที่ดาวอังคารแล้ว
เราพลังเงียบพลังเงียบ
ครับผม
ตอนนี้
บอกแล้วมาจากสกลนครครับ
จ้า
ไม่ทันแล้ว
เอากว้างๆกว้าง
บอกย่อๆคืออยู่ริมหนองหาน
ๆอ้าวถามไปถามมาจะรู้หมด
ทำไปทำมาเดี๋ยวเขาก็ให้กุญแจห้องแล้ว
บอกแค่ว่าเราอยู่ริมหนองหาน
ผมรู้ละ ผมรู้ละ
รู้ยัง
รู้ละ
ใช่ใช่อยู่ไหน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ FC ตามมาถึงที่
ริมหนองหานผมว่าจำปาดงแน่นอน
ใช่เราก็มีบุญได้ถ่ายรูปกับลุงพลเนาะ
โอเค
ขออนุญาตเลยเนาะ
ขออนุญาตลาเลยนะ เอาน้ำมาช่วยผมนะคะ
ครับ
นะครับเอชชัยมาแล้ว
ใช่มาแล้วเหรอ
ขอดูหน้าตัวจริงหน่อย สวัสดีค่ะใช่ใช่ใช่เนี่ย
ครับผมในส่วนของเอสชัยครับก็กำลังก่อสร้างอยู่เนาะกำลังฉาบอยู่ครับพี่น้อง
กินเนาะปูนเนาะ